เลือกตั้งปี66เนี่ยภาคใต้ซื้อเสียงเยอะที่สุด ซื้อเสียงอย่างเปิดเผยนะมากที่สุด และผมก็พูดได้เลยว่าไม่มี นักการเมืองในสภาเนี่ยนะไม่มีนักการเมืองคนไหนที่ไม่ซื้อเสียง ยกเว้นของพรรคก้าวไกล
ของภาคใต้เนี่ยนะ
แต่ของภาคใต้นี่แหละเอาของทั้งประเทศผมก็ยังว่าได้
ถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็น บ้านใหญ่ ลูกหลานตระกูลนักการเมืองคุณเทพไทยฟันธงเลยว่าใช้เงินทั้งหมด
ทั้งหมดเลยคือผมไม่ต้องมายืนยันหรอกชาวบ้านเขารู้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะ เวลาจะซื้อเสียงเนี่ยโอ้โหต้องแอบแอบ แล้วก็ซื้อแล้วเนี่ยกินฟรีภาคใต้กินฟรีนะสมัยเลือกตั้งซ่อมไพรพัฒโนเนี่ยนะคุณวิรัตกัลยาสิริแข่งนะตอนนั้นนะ พรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณเนี่ย ยกกองทัพไปถล่มเอาเงินไปเยอะแยะไปหมด ชาวบ้านรับตังค์แล้วมันเขียนด่าในบัตรด้วยนะว่ารับแล้วไม่เลือก แต่ว่า
ไม่กล้าให้
ไม่กล้าให้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะ รับแล้วเลือก แล้วคนใต้ยังมีความเสือกกูโง่อยู่ตั้งนานถ้ารู้นี้กู รับตังค์ไปนานแล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลารับตังค์เนี่ย นะ แอบแอบ ถ้าใครรู้อาย ว่านี่ขายเสียงแต่ตอนนี้ไม่ฮะเหมือนเราขายหวยเลย จดรายชื่อกันเต็มไปหมดจดรายชื่อกันนั่งตามร้านน้ำชาเนี่ยเขียนรายชื่อไอ้บ้านนี้กูไปเอาชื่อมาแล้วนี่มี4บ้าน5บ้าน6บ้าน6คน7คน บางทีเจอกันรถสวนกันสี่แยกโบกมือทักทายโชว์ โพยให้เห็นว่าเนี่ยซื้อเสียงเนี่ยได้มากี่เสียงกี่เสียง คือมันไปถึงขนาดนั้น
เป็นเรื่องปกติ
ปกติ คือมัน
ทำไมคุณเทพไทยถึงกล้าวิจารณ์ฐานเสียงของตัวเองที่อยู่ในภาคใต้เมื่อก่อนเราจะท่องกันเสมอว่าคนใต้ซื้อไม่ได้
ครับ
ทำไมวันนี้ถึงกล้าพูดตรงๆว่าฐานเสียงคนใต้ซื้อได้แล้ว
ก็มันเป็นปรากฏการณ์จริง คือเพียงแต่คนไม่พูดแค่นั้นแหละไปถามชาวบ้านที่ฟังทีวีอยู่ที่ดูทีวีดูเนชั่นอยู่นะทุกคนรู้ยิ้มในใจอยู่แล้วว่ารับแล้วบางคนรับทุกพรรคนะ ใครจ่ายก็แล้วรับหมด แต่เวลาเลือกก็โอเคเลือก บางคนก็เลือกด้วยความเกรงใจว่าคนนี้มาซื้อก็ให้บางคนเลือกโดย ตัวเองชอบก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเนี่ยไม่ใช่ไม่ซื้อไม่ใช่ซื้อเมื่อก่อนซื้อคนใดคนหนึ่งซื้อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ทุกพรรค
ทุกพรรคทุกคน
เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาเรื่องประชาธิปัตย์พอมันมีที่มาลักษณะนี้
ครับ
มันต้องลงทุน
ลงทุน
เมื่อถึงเวลาจะต้องเลือกผู้นำพรรค
ครับ
เขาก็ต้องรู้สึกว่ามันก็ต้องกุมอำนาจในพรรคเอาไว้ด้วยถูกไหมเขาถึงไม่ยอมไปแก้ไอ้สัดส่วนน้ำหนักของสสแม้ว่าจะมีไม่ถึง25คนเนี่ยแต่น้ำหนักในการโหวตเลือกหัวหน้าพรรคมีถึง 70% ตามข้อบังคับพรรคเดิมเนี่ยแต่คนที่อยู่นอกสภาบอกขอให้แก้เพราะแบบนี้เนี่ยสัดส่วนมันจะไม่ได้ความสมดุลกันเขาถึงไม่ยอมแก้
ครับ ครับ
แต่เขาก็จะมองว่าเอาแล้วคุณข้างนอกอ่ะก็เขาใช้ข้อบังคับนี้มาตั้งนานแล้วพอถึงเวลากลุ่มของคุณน่ะไม่ได้เข้ามาในสภาคุณจะมาขอแก้ในจังหวะที่คุณจะเสียประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงคุณเทพไทยมองยังไง
คือเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนสักปี 48 อ่ะ48 10เนี่ยก็สัดส่วนมันก็จะ50-50 แต่ว่าพอหลังจากปี 48 มาเนี่ยประชาธิปัตย์สสเยอะสสได้ระดับร้อยขึ้นร้อยขึ้น และพอร้อยขึ้นก็มีการคิดว่าเมื่อสสมันร้อยขึ้นมันเยอะเนี่ยนะเราไปถ่วงน้ำหนักให้สสเนี่ยมันเท่ากับ
ไม่ได้แล้ว
voter ข้างนอกเนี่ยน้อยมันไม่ได้ ก็ให้ความสำคัญกับสสหน่อยก็เลยให้สสก็ตอนนั้นก็เลยทิ้งน้ำหนักให้กับสสเป็น 70 30ก็คาดว่าสสยังมีเยอะอยู่ตลอดคือระดับร้อยอัพตลอดก็ 70 30 นี่แหละแต่บังเอิญว่ามันต่ำเหลือ25 คนไงมันสัดส่วนมันเลย
คือต้องดูที่มาของกติกาตรงนี้ด้วยว่าไอ้ที่เวทน้ำหนัก
มาก ใช่
70-30 เนี่ยมันมาตอนที่สสมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
แต่พอตอนนี้คุณเทพไทยคิดว่าก็ใช้สัดส่วนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วแหละครับเพราะสสมันน้อย
แล้วมันจะจบยังไงครับคือฝ่ายหนึ่งในสภาก็ไม่ยอมนอกสภาก็อยากจะให้แก้ข้อบังคับมันก็เลยเรียกประชุมกันไม่ได้
ผมก็บอกคุยกัน นะคือคุยกันก็คือถ้าคุณจะโอเคคุณไม่ยอมรับกติกาประชาธิปัตย์ คุณก็โอเคก็ออกหรือว่าบางคนก็คือก็อยากจะร่วมรัฐบาลคุณก็ไปหาพรรคอื่นที่อยากจะอยู่แล้วก็ไปร่วมรัฐบาล วิธีการก็สมัยนี้มันง่ายเนี่ย มันการโหวตให้ตัวเองขับออกได้เนี่ย
ขับออก
ขับออกขับตัวเองออกก็ได้ แล้วก็ไปอยู่พรรคอื่นเสียแล้วก็ให้ประชาธิปัตย์ก็เป็น ของคนที่เขาอยากจะทำพรรคจริงๆ
เอาแต่ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเหลือสสท่านชวนท่านบัญญัติ 2-3 คนในสภาเองนะไม่เป็นไรหรอ
ก็ไม่เป็นไรคือประชาธิปัตย์มัน กี่คนก็ได้นะผมว่ามันก็เกิดได้
แต่ขอให้ความเป็นพรรคมันยังคงอยู่
ใช่ คือคุณหนึ่งคุณมีจุดยืนของพรรคที่ประชาชนต้องการ ผมคุยกับคนในประชาธิปัตย์หลายคนเขาบอกต้องคนนั้นเอาคนนี้คนนี้มีตังค์โอ้ยไม่มีตังค์ไปไม่ได้การเมืองยุคนี้มันต้องใช้เงินไม่ใช้เงินไม่ได้ต้องหาคนมีเงินมาเป็นเลขาพรรคมาเป็นผู้นำพรรคเนี่ยผมไม่จริงหรอก ประชาธิปัตย์นะถ้าหากว่าคุณสู้ในเรื่องอุดมการณ์เนี่ยนะคุณไม่ใช้เงินก็ได้เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ได้ใช้เงินนะแล้วเขาชนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็บอกพรรคก้าวไกลใช้เงินที่ไหนอะต้องยอมรับความจริงว่าพรรคก้าวไกลใช้เงินน้อยที่สุดแล้วทำไมเขาชนะล่ะ ทำไมเขาชนะล่ะเพราะเขามีจุดยืนที่ชัดเจนไง เขาสู้เรื่อง112ผิดถูกอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เขาชัดว่า112เขาสู้ เรื่องอะไรเขาสู้บ้างเขาประกาศชัดคนมาเอาจริงไว้ แต่ว่าไอ้พรรคการเมืองอื่นมันไม่ใช่อ่ะ กูร่วมรัฐบาลก็ได้ ยังไงก็ร่วมกับใครก็ได้ขอให้กูได้ร่วม ทำให้คนมันรู้สึกลังเลไงเพราะฉะนั้นกูก็ชาวบ้านก็รู้เราตังดีกว่าทั้งนั้นพรรคการเมืองแบบนี้ไปมันก็เข้าไปกินคือคนมันคิดว่าใครเลือกใครก็ได้เข้าไปกินหมด
ไม่มีจุดยืนอีกต่อไปแล้วเหมือนสมัยก่อน
ใช่
ตอนนี้ก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เป็นฝ่ายค้านได้เป็นรัฐบาลได้เขาเลือกตาม เงินที่เขาได้มาดีกว่า
ใช่คือเขาบอกว่าเลือกใครก็เหมือนกันแหละเพราะเราก็ไม่ได้อะไร เอาที่เขาให้ดีกว่าเอาเฉพาะหน้าที่เขาให้ดีกว่าคือคนมันคิดอย่างนี้เยอะไง
เพราะฉะนั้นคุณเทพไทยมองการเมืองในภาคใต้นับจากนี้มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถ้าเห็นจากสัญญาณ เลือกตั้ง 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือพื้นฐานของคนใต้เนี่ยก็ต้องยอมรับมีความตื่นตัวทางการเมืองสูง และก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์โดยพื้นฐานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคนใต้ก็ถือประชาธิปัตย์มาโดยตลอดถามว่าทำไมเขายึดประชาธิปัตย์ตลอดว่าประชาธิปัตย์เหมือนพรรคคนใต้เพราะประชาธิปัตย์หนึ่งโอเคต่อสู้มายาวนานหรือเป็นพรรคยาวนาน สองในประชาธิปัตย์ได้สู้เรื่อง ประชาธิปไตยสู้กับระบอบทักษิณสู้กับทหารสู้กันจริงๆคนใต้ก็เลยเอาเลือกประชาธิปัตย์มาโดยตลอด แต่พอช่วงหลังปั๊บเนี่ย พอเมื่อ คนใต้ พอมีพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาใช่ไหมฮะมาเป็นนายกแล้ว คนใต้มันเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยสู้กับทักษิณได้ ประชาธิปัตย์ให้โอกาสสู้กับทักษิณมาหลายรอบแล้วสู้ไม่ได้ประยุทธ์สู้น่าจะสู้ได้ก็เทให้ประยุทธ์หมดเลย โดยไม่สนใจว่าใครสมัครก็เลือกให้ประยุทธ์หมด นะ
เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นสสหน้าใหม่ของพลังประชารัฐเต็มไปหมดตอนนั้น
หน้าใหม่มากใช่เพียบไปหมดพวกนกแลเพียบไปหมดเลย <coughs> หลังจากนั้นปั๊บตอนนี้ไปเนี่ยตอนนี้พลเอกประยุทธ์เลิกแล้วก็คนที่เลือกพลเอกประยุทธ์ก็ไม่รู้จะเลือกใคร เลือกใครก็กำลังหาพรรคที่มีอุดมการณ์ ให้ตรงกับจริตของคนใต้ คราวนี้ถ้าประชาธิปัตย์ยังไม่กลับไปเป็นพรรคอุดมการณ์นะประชาธิปัตย์ก็จะหาย แล้วก็คะแนนส่วนนี้ ผมว่าเขาก็ต้องไปหาพรรคที่มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน นั่นหนึ่งในนั้นก็คือพรรคก้าวไกล ในที่ผ่านมาแม้ว่าก้าวไกลในวันที่คนยังลังเลยังไม่ชัดนะเรื่องที่จะสนับสนุนพรรคไหนนะระหว่างประชาธิปัตย์กับพลเอกประยุทธ์หรือใครเนี่ยแต่เมื่อไม่มีพลเอกประยุทธ์และประชาธิปัตย์ฟื้นตัวไม่ทันคนที่พวกอุดมการณ์ก็ต้องไปเข้ากับก้าวไกล เห็นจากปีการเลือกตั้งปี 66 ก้าวไกลได้คะแนนที่1ในภาคใต้
ปาร์ตี้ลิสต์
ปฏิริษีคะแนนพรรคนะอันนี้คะแนนพรรคยืนยันได้ว่าไม่ซื้อแน่ คะแนนตัวบุคคลอาจจะซื้อบ้าง เพราะบางคนเนี่ยลูกลงสมัครพ่อมีคนมีฐานะก็กลัวลูกจะแพ้ก็ไปจัดตั้งหัวคะแนนอะไรเนี่ยโอเคจ่ายบ้างแต่คะแนนพรรคผมว่าไม่มีพรรคไหนซื้อคะแนนพรรคอ่ะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติ เลยทำให้ประชาธิปัตย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคยได้ประมาณ 3-4 แสน 5 แสน 6 แสนนะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง199,000ในขณะที่ก้าวไกล 250,000 ลุงตู่ 350,000 แต่พอรวมทางภาคใต้เนี่ย
เป็นก้าวไกล
ก้าวไกลหมด
เขตได้แค่ภูเก็ตที่กวาด
ที่กวาดหมด
ทั้งหมดแต่ในอนาคตถ้าเห็นสัญญาณจากปาร์ตี้ลิสต์แบบนี้
ใช่ ครับ
มันจะลงลึกมาถึงเขตไหมความเป็นก้าวไกล
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าก้าวไกลมันก็ต้องปรับคือหนึ่งตอนนี้ภาคใต้ที่ผมว่าก้าวไกลที่เขารับไม่ได้ก็คือว่าหนึ่งเรื่อง112นะคนใต้ยังรับไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาปรับเรื่อง112 สู้เรื่องอื่นเรื่องประชาธิปไตยนะเอาเรื่องประชาธิปไตยเป็นหลักเนี่ยผมคิดว่า คะแนนเขาจะดีขึ้น สองเขาก็ต้องคัดคน ชนิดหนึ่งคือผมเข้าใจพรรคเขาว่าพรรคเขาอาจจะเมื่อก่อนเราหาตัวผู้สมัครไม่ทันนะ เอาคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาเลยก็มีปัญหาเช้าโชว์กันไปเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่ต่อไปผมก็ต้องคัดคนหน่อย ถ้าคัดคนมีเวลาคัดคนให้มีคนคุณภาพด้วย อันนี้พอยิ่งบัตร2ใบเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้รัฐธรรมนูญไหนเขาจะบัตรใบเดียวหรือ2ใบยิ่งบัตร2ใบเนี่ยมันจะมีโอกาส ทำให้ไอ้ผู้สมัครที่ซื้อเสียงเนี่ยมันมีโอกาสได้มากกว่า อย่างเช่น อย่างในบางจังหวัดในภาคใต้อย่างคนเขา รักพลเอกประยุทธ์ เวลาไปหาเสียงมันมีบัตร2ใบเนี่ย ชาวบ้านบอกรักพลเอกประยุทธ์ก็เลือกเบอร์22อีกใบหนึ่งก็สสเขตขอซื้อ500เลือกผม500รักพลเอกประยุทธ์เขาเลือก22อันนี้ผมขอ500ชาวบ้านมันมีความรู้สึกผมก็ได้ให้พลเอกประยุทธ์ไปแล้ว1ใบอีกใบกูก็ขายเอาตังค์ซะ
อ๋อ
มันก็เลย
มีมุมนี้
เดินมันนี่ทำให้สสในภาคใต้เนี่ยกับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคที่ได้เนี่ยต่างกันมากเลย
แต่สุดท้ายวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาเรื่องอุดมการณ์เหมือนเดิม
ครับ
และดูแนวโน้มขณะนี้ถ้าประชาธิปัตย์